สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง ถูไถ ไบเกอร์ นะครับ อันนี้คือสภาพรถนะครับ ต้องบอกก่อนว่าน้องแดงเนี่ยใช้มานานมากแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมว่าผมจะอัปเกรดน้องแดงใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้คือผมสั่งของมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือของที่ผมสั่งออนไลน์มานะครับ นี่เลยสั่งมาทั้งหมด ห้า ชิ้น ของทั้งหมดเนี่ยก็คือของ RCB นะ RCB เนี่ยผมรู้จักแค่โช้คพอเข้าไปดูในเว็บไซต์คือมีหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดอีแดงทีเดียวเลยนะครับ ปั๊มเบรกนี่จะเป็นปั๊มสอง pot ด้วยนะ จานเบรกตรงรุ่นเปลี่ยนสายด้วยเลย และที่ผมชอบอันนี้แหละที่ผมสั่งมาโช้คเป็นโช้คหลังนะครับ ความสูงเท่าเดิม ความสูง สามสามห้า อันนี้ก็คือล้อแม็กของ RCB นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้เป็นล้อหน้านะครับ สีสวยนะ น่าจะเหมาะกับน้องแดงเลย เดี๋ยวเราเริ่มไปทำการติดตั้งกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้ของเดิมมันมาเป็นยังไงบ้างอะพี่
มันนิ่มเกินไปมันรับน้ำหนักไม่ไหว ปรับให้ได้ตามค่า sag ของของตัวโช้คตัวนี้จะมีระยะรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ มิล แรงกดที่เหมาะสมที่สุดคือกดลงมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ เจ็ดสิบ มิล ก็ลองไปกดเครื่องคิดเลขกันดูนะครับ แต่เมื่อกี้พอเกมนั่งไปแล้วเนี่ยมันมีอยู่แค่ สามสิบเจ็ด มิลเอง ซึ่งมันนิ่มเกินไป
อ๋อ
มันเป็นช่วงระยะยุบสุดท้ายของโช้คแล้วมันก็เลยทำให้โช้ครู้สึกว่าตึงตังตึงตังแล้วมันย้วยๆค่า rebound ไม่มีค่าตายตัวเพราะว่าท้ายแล้วอยู่กับคนชอบว่าชอบให้มันหนืดมากหนืดน้อย
ก็เอาง่ายๆการใช้โช้คก็คือเซตตามน้ำหนักการใช้งานเลยนะ
ใช่ ไม่มีค่ากลางนะ
ไม่มี ก่อนไปต้องมา service อัปเกรดน้องแดงชุดใหญ่หน่อยนะครับ หลังจากสั่งออนไลน์มานะ ก็มาใช้บริการที่ร้าน Raiden Force นะครับ เครื่องมือครบมาก service มาตรฐานมากๆ วันนี้ก็จัดชุดใหญ่นะครับ เปลี่ยนจาน เปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนสายเบรก แล้วก็เราจะเปลี่ยนล้อกันก็เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ ที่นี่มีจัดจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับมอไซค์แบบเยอะมาก โดยเฉพาะยางเนี่ยเห็นไหม มีแทบทุกรุ่นนะครับ และชอบที่นี่คือเขาจะเปิดคลิปผมวนไปวนมานะ
ข้างล่างเนี่ยเราก็จะเสริมเป็นตัวของสิ้นเปลืองนะครับผมพวกน้ำมันเครื่องโซ่สเตอร์สายพานผ้าเบรกแบตเตอรี่ค่อนข้างครบส่วนของชั้นสองนะครับก็จะมีพวกของตกแต่ง touring นะครับก็สามารถมาจัดถุงมือนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์นะ rack ท้ายกล่องค่อนข้างครบเลยกระโปรงกระเป๋าเสื้อกาเสื้อกันฝนมีครบเลยก่อนออกทริปมาได้เลย
คลิปนี้นะครับก็อาจจะแบบแต่งรถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลผมคิดว่ามันรถมันควรพร้อมนะอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้วิ่งในไทยด้วยนะเราไปวิ่งต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดคือรถเราต้องไม่มีปัญหาระหว่างทางนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับนานๆที่อัปเกรดแดงตื่นเต้นมาก
ตอนนี้น้องแดงก็กลับมาแล้วหลังจากผ่าเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะประกอบ crash bar ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ตอนเนี้ยน้องแดงแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเว็บเอาไปทำ touring นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตน้องแดงกันนะครับว่าน้องแดงทำอะไรมาบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับทุกคนผมก็ได้ไปผ่าเครื่องนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นน้องแดงนั่นแหละพอดีกำลังจะออกเดินทางต่อนะครับด้วยที่ว่าเออน้องแดงเครื่องเสียงมันแปลกๆนะครับมันดังมาก ก็เลยทำการผ่าเครื่องใหม่เลยทั้งหมดนะครับเพราะว่าอะไรข้างในช่างบอกว่าใช้แทบไม่ได้เลยนอกจากเกียร์นะครับก็นั่นแหละผ่าใหม่หมดเลยนะครับเป็นลูกห้าสองมีแคมด้วยก็แค่นี้แหละตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง run-in นะเดี๋ยว run เสร็จเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเชียงใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่าตอนนี้น้องแดงแต่งอะไรบ้างนะมาดูกล่องท้ายก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่กล่องท้าย กล่องท้ายเนี่ยใช้ของแชทอยู่นะตอนนี้นะปัจจุบันนะครับสำหรับถาดตัวนี้ใส่ได้หลายตัวเลยนะทั้งกระเป๋ากันน้ำตัว ห้าสิบเก้า เอ็กซ์ แล้วก็ตัวปี๊บเทอร่าก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า rack หลังเนี่ยอันนี้ผมสั่งขึ้นงานพิเศษเลยนะที่ร้านพี่โมนะครับเป็น rack ที่สามารถพับได้นะครับก็น่าจะเป็นคันแรกๆเลยที่ทำ rack พับได้นะครับสามารถใส่กล่องข้างได้ด้วยนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเกี่ยวกล่องข้างนะครับแล้วก็ rack พับได้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับมัดของก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นกล่องก็ได้อันนี้คือข้อดีของมันนะถ้าเป็นกระเป๋าข้างเนี่ยเราสามารถวางกระเป๋าไว้บนนี้ได้เลยนะตัวนี้มันสามารถกันไม่ให้กระเป๋าเข้าไปด้านในซุ้มล้อได้ด้วยนะอันนี้คือข้อดีของมันอันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ตัว rack นะครับก็เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับ เรื่องกระจกแล้วก็บาร์นะครับ คือผลิตไม่ทันครับ บอกเลยว่าผลิตไม่ทัน คนจองเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็ลองทักเข้ามาถามอีกทีนึงนะครับ เผื่อเข้ามาอีกนะครับ จะได้จัดส่งให้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ก็ยังผลิตอยู่นะครับ ส่วน crash bar ก็เป็นทรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ crash bar เนี่ยผมทำพิเศษก็คือตรงนี้มีที่เอาไว้วางขาสำหรับวิ่งไกลๆนะครับ รวมถึงตรงนี้ก็สั่งทำพิเศษยื่นออกมานะครับ เพื่อเอามาจับไฟมาจับที่วางแก้วนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ผมว่าน่าจะโอเคสุดละ การแฮนด์ผมก็เหลือข้างเดียวนะครับ เพราะว่ามันพังละ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนทรง เดี๋ยวดูก่อน อันนี้นะครับที่ไปอัปเกรดมาใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สวยงามไล่สายน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่ เปลี่ยนจานใหม่ การใช้งานค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิมระดับหนึ่งนะ ก็การเบรกก็คือแบบหนึบกว่าเดิมนะครับ ดีเลยแหละชอบ มันค่อนข้างแบบปลอดภัยดีนะ เวลาเราเบรกกระทันหันหรือว่าเอาไปใช้บนเขาอะไรเงี้ย เออ มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมนี่นะครับ เราก็จะมีโชค เป็นโชคของ racing boy เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปเลยของเวฟนะครับ ตัวเนี้ยผมชอบมากที่ว่ามันสามารถปรับ rebound ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ปรับได้ทั้งหมด สี่สิบสอง คลิกเลย เยอะมากๆ ตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ แล้วก็สามารถปรับ preload ได้ อันนี้ผมก็เซตไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ล้อก็นี่ล้อ RCB เหมือนกันนี่ สวย บอกเลยว่าสวย นี่นะครับ ก็เป็นอีแดงอัปเกรดคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครถามว่าไล่สเตอร์เบอร์อะไรอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ สิบสี่ สามหก อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวพอ run-in เสร็จทำอะไรเสร็จ เดี๋ยวลองดูกำลังลองวิ่งดูก่อนนะครับ ว่าจะต้องลดหรือเปล่านะครับ อาจจะลดฟันนึงอะไรอย่างงี้ วิธีการไล่ก็ไล่ตามกำลังเครื่องรถนะครับ ไม่ต้องมาไล่ตามเรานะ เพราะบางทีไล่ตามเราไม่วิ่งก็มีนะ ประมาณนี้สำหรับสเต็ปอีแดง touring นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งทริปกัน ก็มีทริปไกลๆอยู่สำหรับอีแดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเรื่อยๆนะครับ อนาคตนะครับสำหรับอีแดงเนี่ยผมว่าน่าจะไปทำเบาะอีกอย่างหนึ่งนะ ดูดิ สภาพเบาะนี่คือแบบภาพเบาะดูไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวอาจจะไปทำเบาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอีแดง แล้วก็เป็นแนวทางแต่งทัวริงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะใช้รถเล็กหรือว่าเวฟเนี่ยออกไปเที่ยวกันนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้แหละ หลักๆก็ควรมีกล่องท้ายนะครับ เพื่อใส่สัมภาระ มีที่จับมือถือเอาไว้ดูเส้นทาง มีที่ชาร์จแบตติดรถไว้ด้วยอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวมาตามชมคลิปต่อไปนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน